สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็น งานแก้ วันที่เท่าไหร่วะเรามากี่วันแล้ววะ
วันที่ 3
วันที่3ของวันที่3ครับไม่ใช่วันที่3ของเดือนครับวันที่3ที่มาแก้งานครับ ก็คืบหน้าไปเยอะครับ ตามลำดับ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมคลิปครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ
แดดจ้าเลย เมืองไทย
แดดเมืองไทยจ้าเลย งานต่อครับ เมื่อกี้น้ำดีครับอันนี้คือท่อน้ำทิ้งครับขนาด3นิ้วครับงานแก้นะครับ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนนะครับนี่คืองานแก้ครับแต่ทำยากมากเลย นี่ครับนี่ครับตัวนี้ครับที่เราเติมมารอแล้วครับ
ถนัดขวาวะ
กินเนี่ย
ไม่เราทีมงานสั่งไงวะ
หมดแรงแล้ว
ไหนแล้วไหว
กินทีละหน่อยเนี่ยอย่ากินเยอะ
เรื่อย ระหว่างไปเลย
เมื่อ
แยกไม่ได้เลยฮะ
ได้ ช้าไง ติดมั่งมั่ง
เดี๋ยว
ก็ผมบอก
แห้งมาก
อาจารย์ตั้งแต่วันนั้นไม่ดีแล้ว
บอกว่า ไม่ถ้าบอกว่ามันไม่แพง ซื้อใหม่เลย
เท่าไหร่พันกว่าบาท
2,400
ต้องสั่งปากีตาร์เลย
อย่างน้อยต้องบอส
ต้องใช้บากีตาร์แอนด์บอสต้องสั่ง
บอส
สูตรต้องสั่งใน Shopee
อะไรนะชอบปี้
Shopee
เมื่อวานจะสั่งลาซาด้าไปแล้วนะ ลาซาด้าทำเป็ด
ไปตกปลา
เออ
ไปหาประเทศตก บ่อปลาดิ บ่อปลาที่ใหญ่
เอาตามที่จริงนะไม่ต้องใหญ่มากเอามือเข้าได้สองมือ
บอกลูกพี่เอามือไปทาบไว้จะได้ไม่ทุบเกิน ขอให้ลูกพี่เอามือไปทาบไว้จะได้ไม่ทุบเกิน
มาแล้วมาแล้วเอา เข้าได้แล้ว
ถ่ายคลิปยัง นี่ครับ คนมือดีครับ3คนครับให้คนมือด้วนเรื่อยครับดูไว้
เอาแสดงให้ด้วย
เฮ้ยมันไม่คม
อันเลื่อยเราเจอแล้วนะพี่หา
กูเพิ่งหามาเองอ่ะ
อะไรอันนี้มาจากไหนบนรถปะ
ไม่รถตะดำ
เมื่อวานไหม
เออ
เพราะเมื่อวานผมเพิ่งไปเก็บมาจากที่เราไปลืมกันไว้วันศุกร์นะ ลืมไว้อยู่หน้าศาล
ที่ไหนวะ ศาลไหนวะ
สินเจริญรับเบอร์
เหรอ
ใช่ ตากฝนอยู่นะ แย่แป๊บนึง
วางอยู่หน้าศาลเลยเหรอเอาวันนั้นเราก็หาไม่เจอ
เอาเลย
แสดงว่าวันนั้นเราไม่ได้ไหว้เจ้าที่ ท่านเลยบังเรา ฝากกดติดตาม
ดีป๋าดำไม่เดินไปเจอเขาเดินอยู่แถวนั้นด้วยตอนแรกดีเขาไม่เห็น
เหรอ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับทีมงานช่างเล็กนะครับ
เอาไปหนึ่ง step ครับ แก้เครียดครับมันทำงานเหนื่อยครับ relax บ้างครับ ชีวิตอย่าไปเครียดครับ เครียดแล้วได้อะไร ไม่ได้เฮียอะไรเลยครับโอ้ยขอโทษครับไม่ได้อะไรเลยครับขอโทษครับเดี๋ยวไปทีมงานไปเซ็นเซอร์ออกครับ
เฮ้ย หาย อะไรวะ
กูถ่ายตัว
ส่งกันต่อครับ จะลงเปล่าวะเนี่ย เอาครับ เอาไปล้างยาเลยล้างเลย
ปล่อยลงเข้าไปเลย
เอาปล่อยเลย
ไม่ถนัดอะไรได้
ทำไมไม่ฆ่าก็ได้เหรอ
ขึ้นบันได
เดี๋ยว หาใช่ไหม
เพื่อนเหรอเล็กหน่อย เห็นนะ โอเคดันเลยพอแล้ว เฮ้ย ลำบากยากเข็น
ไอ้หาเว้ยทำอะไรวะ
ทำอะไรเอาอะไร
มึงทำอะไร
ตัดทำท่อระเหล็กรับมึง
เอาเลยนึกว่าอยู่เฉย
ทำอะไร เอาอะไร
แต่มันต่อข้างในออกไปข้างนอก
อ๋อ
นึกว่าอยู่เฉย
ต้องการอะไร
เด้
ไป
ยังไม่ได้ทำใช่ไหม
หรือตั้งใหม่ยากแค่ไหน
ต่อไปข้างนอกเหรอข้างใน
ที่มึงต่อเมื่อกี้ต่อแล้วตรงนั้นอ่ะ
ขีด
ข้างนอก
เชื่อม
เอาตามนั้นเลยนะเอาตามที่ผมนั่นเลย
มันไม่ยากหรอกหรือเอาลูกถ้าสกัดปูนออกมันเอาลูกหมูตัดได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าสกัดมันจะสกัดเยอะแค่ไหน ทีเนี้ยที่พี่เจบอกว่าถ้าจะต้องทำจริงๆนะ ขีดเสร็จแล้วสกัดปูนเนี่ยนะสกัดปูนเสร็จเอาลูกหมูตัดเสร็จใช่ไหม มันก็จะมีไฟเหล็กเดินจากเหล็ก
เอาอะไรครับ
ที่มันเหลืออยู่ตอนเราตัดออกว่า
มันโยกอะไรเฉยๆนี่วิธีการที่ผมใส่นะ
เชื่อมเหล็ก เชื่อม ปูนลง
ได้ครับพี่
ให้มิดเสร็จแล้ว
ได้ครับอย่าเพิ่งครับเดี๋ยวผมบอกครับ
เชื่อมแป้งใส่กันเลยคือเอาเหล็กเส้นเศษอะมาเชื่อมแป้งใส่กันระหว่างไฟของ ที่กำแพงกับไฟของที่ข้างประตู เราก็โบะปูนใหม่ ที่เป็นงานใหม่ แม่งไม่น่ามาพลาดไอ้เหี้ย detail
หมด เส้นนี้รั่ว
กฎหมาย
เนี่ยเส้นนี้ เออ เออลอยน้ำ
มันก็รั่วอยู่แล้วล่ะนี่คืองานเราไงทำต่อไป เอาเต็มที่ก่อน
อาจารย์เที่ยงแล้วเนี่ย40
แล้วก็ไป
ไม่หาต่อมาถึงแล้ว
เดี๋ยวคนเยอะ น้ำดีครับ ต้องต่อมาอีกครับนี่แต่นี่เราแก้แล้วนะครับ หนุ่ม ยึดกิฟครับกิฟเหรียญด้วย นี่ครับ ครับ ย้ายกล้องน้ำครับงานแก้ครับโดยช่างเบียร์ครับ ช่างเบียร์ทักทายเมียหน่อย <laughs> เอาเผื่อลูกเข้ามาเจอไงลูกมาเห็นไง หนึ่งในทีมงานช่างเล็กนะครับช่างเบียร์ครับ
อันนี้เขาแค่ติดไว้เฉย
เผื่อเขาได้ใช้ เวลางานมาเยอะก็ต้องใส่ก๊อกน้ำไปใช้ เฮ้ยอะไรร่วงใส่หัวมึง เสร็จยัง ไป เดี๋ยวเราจะ แก้งานครับ แก้งานอีกครับวันนี้วันที่3แล้วครับ
เปิดไฟฉาย
นี่ครับแก้งาน อันที่
เจาะเป็นร่องลงมา
เขียนไว้ได้อย่าไปยุ่งเห็นไหม ที่เขียนไว้ย้าย
เจาะเป็นร่องตั้งขึ้นมาปะ
นี่ย้าย เจาะให้ถึงนี่
แล้วก็เป็นร่องลงไป
อันนี้เปลี่ยนเป็นข้องอเกลียวในทองเหลืองนะ ของเขาใส่ไว้เป็นธรรมดา
อันนี้ไม่เอาแล้วเอาเป็นเกลียวในทองเหลือง
ใช่ รู้สึกว่ามันจากข้างบนนะมันจะหย่อนลงมาเนี่ยระวังโดนท่อนะ เนี่ย มันจะตัดตรงนี้เจาะเยอะๆก็ได้เจาะเยอะๆเดี๋ยวปูนเขาทำเอง แล้วก็ตัดเอาเกลียวในทองเหลืองใส่ นี่จุดหนึ่ง
อ๋อเข้าใจแล้วใส่กับท่อเก่ามัน
ใช่
โอเค แต่ก็ระวังท่อมันหน่อย ได้พี่
นี่ก็เหมือนกัน เจาะใหญ่ๆหน่อยจะตัดใส่อันนี้แค่เปลี่ยนกันในทองเหลือง เข้าใจไหม
มาข้างล่างก็ใส่ข้างล่างมาข้างบนก็ใส่ข้างบน
ใช่
โอเคพี่
แล้ว ถ้าเกิดใส่ พอใส่เสร็จปุ๊บอุดเลย นี่อุดนี่คือเอาจริงนะ
เอาที่อุดมาอุดอะ
อุดเลยเพราะว่าไอ้ตัวนี้รูนี้ไม่ต้องอุดไอ้ทุกรูอุดหมดรูนี้ใส่ก๊อกเพื่อเราจะเทสน้ำเราจะเอาน้ำใส่ข้างต่อข้างล่างแล้วกูจะต่อน้ำข้างล่าง
พี่แล้วถ้าผมเจาะใหญ่หน่อยเป็นไรปะ
ไม่เป็นไรกระเบื้องเขาจะเปลี่ยนอยู่แล้ว
มันต้องใหญ่ไม่งั้นต่อไม่ได้วะ
ไม่เป็นไร ย้ายจากนี้มาดูนี้ย้ายนี่มาดูนี่ มึงก็เจาะออกเลยเนี่ยเป็นเวิร์งเลยนะ
ใช่ต้องเป็นเวิร์กไม่งั้น
เป็นเวิร์งมาเลยอันนี้ที่จะตัดข้องอพลิกมานี่มาตั้งขึ้นนี่ หรือเราตัดข้างล่างเนี่ยใส่45เฉียงขึ้นมาแล้วใส่ข้องออันนี้เหมือนกันหนึ่งนิ้วเหมือนกัน
นี่ผมเอาแผ่นนี้ออกเลยได้ไหมเนี่ย
ได้
เนี่ยสี่อันเนี้ย
อันนี้จิ๊บจิ๊บแล้วอันนี้
เนี่ยอันเนี้ยงงแล้ว
จากตัวนี้มึงปาดมาเลย
เป็นร่อง
ล่องมาเลยเพื่อจะมาย้ายมาตรงนี้
โอเค
นี่
เอาห้องไหนก่อน
โอเคพี่เข้าใจแล้ว โอเครู้เรื่อง
หินเจียปาดเลย
โอเคพี่
โอเคนะเอาฝาก ผลงานหน่อย
กระเบื้องแตกไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ
ฝากผลงานหน่อย เบียร์มายืนข้างๆกันหน่อยฝากผลงานฝากผลงานนะ
ครับเรื่องนี้ก็ คันหัวครับ <laughs> ทำงานอย่าเครียดครับ
เอาพูดฝากผลงานหน่อย
เครียด ทำงานให้มีความสุขคืออย่าเครียดครับ
อะไรนะลาลาเลยนะ
อ๋อยังไม่ลาครับเพราะว่าคลิปยังไม่จบเดี๋ยวจะมาใหม่
อ๋อ
เอาห้องไหนก่อนห้องไหนห้องนี้ก่อนมา
โอเค โอเค อ๋อ ปรับขึ้นมาหน่อยป่ะมันต่ำมาเตี้ยไว้เปล่า
ได้
มันปรับขึ้นได้นะ
ได้ครับ ร้อน
อะไรร้อนวะ แก้งาน ห้องน้ำครับย้ายก๊อกมาตรงนี้ครับนี่ครับตรงนี้ครับนี่ครับ
อะไรเนี่ย
เอาถ่ายตรงนี้ นี่ช่างมาหากำลังขีดตีเส้นอยู่ครับ ตีเตาครับ
เตาไม่มีเหรอพี่ที่บ้านอะ
มี
มีแต่ว่า เขาเรียกแบบชิวๆไง แบบสบาย